โอ้ก็ต้องฟ้ากับคนนี้ได้สองบาทที่เก่า ทิป ได้ทิปสองบาทที่เก่าละพวงมาลัยเด้อ เออพวงมาลัยเหลือตีผู้ใดที่เหมา เออเก้ไดเนาะที่เหมาวันนี้พวงมาลัย เออ ไหนเขาลงทรัพย์ติโอเก้คอง เอาเก้จากชอลุงทรัพย์นะครับ เออชอลุงทรัพย์มันก็มารวมเออมารวม พิธีประดิษฐานนะครับรูปเหมือนของ ท่านเฒ่าสุรนารีนะครับ เออพี่น้องล่อเสสังก่อนปะนะ เออล่อเสสังมังคลายาจา อามิ เออต้องเสสังก่อนดิ เออเพราะว่าว่าเสสังบ่ได้ต้องขอ เออถวายเพิ่นแล้วก็ต้องขอขึ้น เอาเป็นว่า พี่น้องเด้อครับเด้อผู้ที่บ่ได้ยินรายชื่อของตัวเองที่บ่ผู้ที่บริจาค เอาเป็นว่ามืออื่นเต้า เออมืออื่นเต้าเดี๋ยวผมจะไปประชาสัมพันธ์ไปประกาศพร้อมกับบุญกับ เงินบุญกฐินอีกเทื่อนึง นะครับให้พี่น้องรับทราบตามนี้เดี๋ยวมืออื่นเต้าผมจะไปประชาสัมพันธ์ใหม่ เออเนื่องจากงานของเฮาก็ถือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว พี่น้องของเฮาบางส่วนก็ยังบ่ทันได้เข้าใจนะครับในการ ในงานของเฮาปานไหนแม้แต่พวกผมเองก็ยังบ่ทันได้เข้าใจ เก๋เราติเออเนี่ยเพิ่นเก๋เราเนี่ยเอาเลยครับเอาเลยเพิ่นได้ของเจ้าของเออพญายพามเพิ่นเก๋เรียบร้อยแล้ว เออรับไปได้เลยรับได้เลย เออปีหน้า
มีอะไรกินยาย เอากล้วยนะ
เก๋แล้วครับเก๋แล้วผู้ใดผู้ใดจำของเจ้าของได้เอาไปเลยครับ
กล้วยนี่ยายกล้วย ไม่ได้กล้วย
เออผู้ใดเอาของเจ้าของได้เอาไปเลยผู้ทางนอกอ่ะผู้ด้านนอกเอาไปก่อน เอาทูบออกเอาทูบออกเด้อระวังมันติปักระวังมันติไหม้กัน เออทูบเพื่อละครับระวังมันจะเป็นพญานายก็ได้
หาได้ไงกล้วย
เออเพราะว่า ส
เอาอะไรไปเนี่ย
ถานที่ก่อสร้างของเฮาก็ยังบ่ทันเรียบร้อย
รอรับกล้วยเลยกล้วยเลยยาย
เออปีหน้าเฮาอาจจะได้ฐานกว้างก็ดีก็ได้ เอออาจจะทำฐานกว้างก็ดี
อะไรของของ
แล้วก็ทำให้ดูดีสวยงามเพราะว่านี่ก็เพิ่งเริ่มต้นของการก่อสร้างได้
เอารถไปดิ ไปของไฟของมัน เหลือมานี่ เหลือมานี่
พอดีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตาของเสียวกล้วย
ทำแค่แค่ประดิษฐานนะครับองค์รูปเหมือนของ
ต้องการกล้วย เจ้าอ่ะ
คุณยาโมของเฮาสะกอนนะครับเป็นจุดเริ่มต้น เอ่อต่อไปนี่ก็ เขาก็จะเริ่มต้นจากขยับขยายออกสถานที่
อย่าได้พี่แล้ว ปุ่น กระทังกระทัง
ต่อไปที่ให้ หลวงพ่อใหญ่เอากับพี่น้องเพราะว่าหลวงพ่อใหญ่เองเป็นผู้เริ่มต้น
ถือไป
เป็นเจ้าของความคิด
เอา เอาดิ
ให้หลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นผู้นำพา
ได้ละ ฮะ
เอาพ่อใหญ่พูดฟังกับพี่น้องไป
รอรับกล้วย ยายมีกล้วยเอามาเลย ต้องการกล้วย กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าเลย
เออ จะไปกะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ชาวบ้านดงเป็ดทุกท่านทุกคน ที่เสียสละภารกิจส่วนตัวมาร่วม
เอามากล้วยไปเลย
ประดิษฐาน รูปเหมือนของท้าวสุนารี
มึงรถได้รถได้
ก็คงที่สมใจ เจ้าคณะทุกคนเพราะว่า ตมา ตั้งแต่กลับขึ้นมาบ้านก็นำ ไปไปหมู่บ้านต่างๆบ้านน้อยบ้านใหญ่เพิ่นมี บ้านท่าสุนารีทุกหมู่บ้าน
กล้วยไปนั่น
ก็มาได้ดำริอยู่หลายหลายครั้งหลายหน
กล้วยไปไหนกล้วยไป ปีนี่
จากปีนี้ก็เป็นว่าโชคดีอยู่
อยากได้ปีนี่ ฮะ
พวกพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโดนเป็ดให้ความสนับสนุน
ขอหน่อย กล้วยกล้วยเอากล้วย
เออการทำ
ใส่นี่เลย
ด้วยสำเร็จด้วย
นั่นน่ะมัก
ความปรารถนาทุกประการ เออพ่อแม่พี่น้องก็คงจะทราบดี และ ปีต่อไปก็จะคอย
น้ำยังน้ำ
เห็นไหมเพราะว่าช่วงนี้ได้รับเกียรติจากสูงยิ่งจากท่านกำนันบุญจาก เพราะท่านประสบการณ์
พี่น้องได้กล้วยครับ
ในเรื่อง
กล้วยสามสี่ลูก
เป็นพ่อพานในการบวงสรวงท้าวสุนารีหรือว่าบวงสรวง
มีน้ำพอไม่ได้น้ำขวดหนึ่ง
เวสสุวรรณต่างๆนี่ก็ยกให้ ท่านกำนันจากเพราะว่าท่านประสบการณ์มาก ก็เพราะว่าวันเท่ากันนี้เริ่มไหม ก็บ่เคยประสบการณ์ เป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้ปฏิสันถาน บัดนี้พ่อแม่พี่น้องมาเท่ากับพงสิเข้าใจเพราะว่าเห็นเห็นแล้ว
ฮ้อนครับฮ้อน
ปีต่อไปขันเท่าจัดบวงสรวงกับพงสิยิ่งใกล้ไว้ก็ดีอีก เออขันปีต่อไปขันจัดบวงสรวงหลวงพ่อสิไปขอลูกเบียนผ่านชาวสุนารีคือเมืองโคราช เอามาบูชาให้บรรดาพ่อพี่น้องบูชา คนละลูกคนละลูกลูกเหรียญเป็นเหรียญท่องสำริดหรือว่าท่องเหรียญ เออเอาไปติดกับรถกับเรือ
ฮ้อนยาย นั่งกัน
และก็ขอเอาเชิญนั่นลูก
ฮ้อน
อ่า ถ้าเป็นไปได้บ้านโนนเพชรนี่สิให้ติดรูปยาโมพวกอ่าพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน <laughs> รถติดรูปยาโมติดเป็นสัญลักษณ์ ของ ไอ้ครับรถบรรดารถครับหรือว่า จะเพราะว่าเรื่องก็ตาม
เอาอย่าง
เพราะว่าเขาเป็นชาวโคราช จากนั้น อาตมาภาพของว่ามีอะไรที่ ที่แนะ ให้มากไปกว่านี้ผู้หมกใจ ในเจตนา
บ่ได้ดอกมันโซไหม
ของบรรดาพ่อพี่น้องให้ความสนับสนุน
วางแถวไหนวางไว้วางไว้ทะเลกัน
เป็นอย่างสูงยิ่ง
วางไว้ วางวาง
เป็นอย่างสูงยิ่ง
มันบ่ได้ ต้องมาพูดแน่นะ
อาจารย์นั่น ก็ ขอให้บรรดาญาติโยมที่เพิ่นเชิญมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาก็เป็นปฏิบัติเอา ผู้ใดที่ขอพรอะไรก็สิบ่ได้ไปไกลหรอกก็ได้เวียงโคราชเอา มาขอพรบ้านเฮานี่ เพราะว่าท่านกำนันจากเพิ่นเชิญมาเวิด ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมมีอายุวันนะสุขภาละเด้อ ปฏิภาณธนสารสมบัติที่พัฒนามงคลสมบูรณ์พ้นผลโดยลาภยศสุขประเสริฐสุขทุกคนเด้อจงเด
หาที่บ้านเขาบ้านคน้ บ้านคน
อสาธุ
หาคอในบ้าน
เอาเอาเจริญพรเด้อผมโยมของนั้น
ไปขอในบ้าน
ไปป้อกันเรื่อย
บ้านคน
<laughs> เออเอา
บ้านนี่ก็ได้บ้าน
เอาโชคดีมีชัย เออ แต่ว่าพอหยุดพี่แค่แค่นี้กันเด้อเอา ที่จะได้กันกินปลากันซะอาหารก็เยอะแยะด้วยเนี่ย เออเอายกลงไปเลี้ยงเขาเลี้ยงปลากันซะเอา เออมีอะไรก็มาเด้อพ่อครัวแม่ครัว เออเพราะว่าทั้งแม่ครัวกับหลวงพ่อใหญ่ก็ขอความร่วมมือจากแม่ครัว เออ ในอาจัดมาถวายพระคุณเจ้ากับโอ้สมรับเป็นด้วยดีเอา เอาเปิดแต่แนวอื่นเพ่งขึ้นเล่นเวลาเอา
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบ บาทย่าโม
เอาสี่ก่อนเฮาต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
ไม่ไปเลยไปไปรถ ไม่ไปรถ
ลืมเอาหัดกล้องเข่า กินแล้วหันว่าเอากล้องเข่า
เอาก็แม่นเพิ่นตั้งข้างหน้าไปไม่นอกไปเฮ็ดเลยหน้าบ้าน